ตอนที่ 34 เราเกิดมาเป็นพลโลกไม่ใช่พลเมือง ในบทนี้ผมขอเล่าความฝันที่เป็นจริง และวิถีชีวิตเหนือระดับที่ผมสัมผัสได้จากการมี passive income ของผม สิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่มีรายได้จาก passive income ในช่องทางต่างๆ เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นธุรกิจเครือข่าย ผมไม่ได้มาเล่าความฝันเพื่อโอ้อวด แต่อยากแสดงให้คุณได้เห็นและเชื่อว่าคุณเองก็ทำได้เช่นเดียวกัน 1. World Cup 2010 Final ผมเป็นคนชอบกีฬาฟุตบอลมาก เข้าขั้นบ้าบอลเลย แต่เล่นเตะไม่เก่ง เน้นเชียร์ทีมรักอย่างเดียว ซึ่งความฝันสูงสุดของคนที่ชอบดูฟุตบอลก็คงหนีไม่พ้น การที่ได้ไปดูฟุตบอลโลกในสนามจริง และถ้าจะเอาให้สุดๆ ก็ต้องเป็นรอบชิงชนะเลิศ ในปี 2010 ที่แอฟริกาใต้ ในที่สุดความฝันของผมก็ได้กลายเป็นจริง ผมได้ซื้อทัวร์เดินทางไปดูฟุตบอลโลกรอบชิงชนะเลิศ ในคณะทัวร์นั้นมีคนไทยนับร้อยคนที่มากับคณะ ผมได้พูดคุยกับพวกเขา จึงรู้ว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้โชคดี หรือลูกค้า VIP ของบริษัทใหญ่ๆ คนหนึ่งจับฉลากได้รางวัลจากเบียร์ยี่ห้อหนึ่ง อีกคนก็จับฉลากได้จากหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง อีกคนเป็นลูกค้าระดับ VIP จากบริษัทประกันแห่งหนึ่ง คนที่ผมพูดคุยด้วย ส่วนมากแล้วเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัล หรือจับฉลากมาแทบทั้งสิ้น หน้าตาผมคงดูอายุไม่มากสักเท่าไหร่ ก็เลยมีคนถามผมว่าน้องเป็นผู้โชคดีจากบริษัทอะไร ผมเลยตอบไปว่า ผมไม่ได้เป็นผู้โชคดีของบริษัทอะไรครับ ผมซื้อทัวร์มาเองครับ ผมสร้างโชคดีให้กับตัวผมเอง ในสนามซ็อกเซอร์ซิตี้จุคนได้กว่า 94,736 คน ใหญ่มากๆ วินาทีที่ถือตั๋วเดินเข้าสนามตอนนั้น ผมรู้สึกภูมิใจเหมือนเป็นผู้ชนะ ผมเชื่อว่าแมตช์นั้นต้องมีคนทั่วโลกเกิน100 ล้านคนที่ชมถ่ายทอดสดอยู่ที่บ้าน และมีหลายล้านคนที่ตั้งใจอยากเดินทางมาชมในสนามสดๆ แต่สุดท้ายคนในโลกหลายล้านคนนั้น มีเพียง 94,736 คนที่ได้เข้ามานั่งชมในสนาม มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย และเป็นช่วงเวลาของชีวิตที่ผมประทับใจไม่รู้ลืมจริงๆ 2. เยือนสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซี เดือนตุลาคมปี 2555 ผมได้ไปสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นครั้งแรกในชีวิต เพื่อชมเชลซีแข่งกับแมนยูในแมตช์พรีเมียร์ลีก จากนั้นอีก 2 วันก็แข่งกันอีกครั้งในบอลถ้วย จบ 90 นาทีผลเสมอกัน 2-2 ที่ผมดีใจแบบสุดๆก็คือเชลซียิงประตูตีเสมอได้จากจุดโทษในนาทีที่ 90 และไปเอาชนะได้ในช่วงต่อเวลา แม้ว่าจะเป็นแมตช์ที่ไม่ได้สำคัญมาก แต่ก็ถือเป็นความสะใจมากในวันนั้น จากนั้นไม่กี่วันผมก็ไปเยือนสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดชมแมนยูแข่งกับอาร์เซนอล เรียกว่าไปอังกฤษรอบเดียวได้ดูถึง 3 แมตช์ใหญ่เลยทีเดียว และเมื่อเดือนสิงหาคม 2556 เชลซีแข่งกับบาเยิร์นมูนิชรอบชิงซูเปอร์คัพที่กรุงปราก ประเทศสาธารณรัฐเช็ก ผมก็ได้เดินทางไปเที่ยวกรุงปราก ซึ่งถือเป็นเมืองที่อยากไปมากๆ แถมได้จังหวะที่เชลซีมีลงแข่งพอดี ผมเลยไม่พลาดการไปชมอย่างแน่นอน 3. เปิดแผนที่โลกอยากไปที่ไหนก็ได้ไป เพราะเราเกิดมาเป็นพลโลกไม่ใช่พลเมือง ผมเชื่อว่ามีหลายคนชอบการท่องเที่ยว และในความชอบ ผมก็คิดว่าก็มีหลายคนที่มีสถานที่ในฝันที่อยากไปที่สุด ตลอด 10 ปีด้วยงานที่ทำ ผมได้มีโอกาสเดินทางไปมากกว่า 30 ประเทศเกือบ 50 เมือง ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่ง ซึ่งผมเห็นและอยากไปมาตลอด 10 ปี สถานที่นั้นชื่อแซนโทรินี เป็นเกาะทางตอนใต้ของประเทศกรีซ ซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งในเกาะที่สวยงาม โรแมนติก ติดอันดับโลกเลยทีเดียว ผมมีภาพซันโตรินีเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์เป็นจำนวนมาก ผมอยากไปมากถึงขนาดเอาภาพหมู่บ้านอียา ไปจ้างให้จิตรกรวาดติดผนังในห้องนอนเลยทีเดียว วิธีการนี้เรียกว่าเป็นการติดประทับภาพความฝัน ที่ผมเคยได้ยินจากผู้ที่ประสบความสำเร็จหลายๆคน ว่าเขาใช้วิธีนี้ จนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2556 ผมก็ได้เดินทางไปที่แห่งนี้ ได้ไปถ่ายรูปภาพที่เราเห็นทุกวันในห้องนอน ตอนที่ผมเอาภาพถ่ายมาดู แล้วดูเทียบกับภาพวาดที่ห้องนอน มันช่างน่าขนลุกมากๆ เพราะภาพที่เราเห็นทุกวัน ตื่นนอนก็เห็นก่อนนอนก็เห็นก่อนปิดไฟนะครับ มองจนเราจินตนาการว่าได้เข้าไปอยู่ในภาพ สุดท้ายเราได้เข้าไปอยู่ในภาพนั้นจริงๆ มันช่างเป็นความรู้สึกที่สุดๆจริงๆ ผมมีความฝันอีกอย่างหนึ่งก็คือ หากได้เห็นสถานที่สวยๆ ไม่ว่าจากโปสเตอร์ จากในภาพยนตร์ จากในอินเทอร์เน็ต หรือจากที่ไหนก็ตาม ผมจะบอกกับตัวเองว่า ไม่ว่าสถานที่นั้นจะอยู่แห่งใดในโลก ผมจะต้องไปสถานที่แห่งนั้นให้ได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาหรือค่าใช้จ่าย พูดง่ายๆก็คือเอาแผนที่โลกมากางแล้วจิ้มได้เลย ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนใกล้ไกลไปได้หมด ใครที่ได้ยินผมพูดแบบนี้ เขาคงหาว่าผมเพ้อฝัน บ้าหรือเวอร์เกินไป แต่มันก็เป็นอีกหนึ่งในความฝันเล็กๆของผม ไม่ว่าใครจะพูดหรือคิดอย่างไร ผมก็แน่วแน่กับฝันของผม จนเมื่อช่วงสงกรานต์ปี 2556 ที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสเห็นภาพภาพหนึ่ง เป็นภาพหมู่บ้านเล็กๆ ริมทะเลสาบ ที่น้ำใสราวกระจก สะท้อนภาพภูเขาที่อยู่เบื้องหลัง ผมเห็นแล้วสะดุดตามาก จึงไปค้นหาดูและพบว่ามันคือเมืองที่ชื่อว่าฮอลสแตด เป็นเมืองเล็กๆ อยู่ที่ออสเตรีย ผมจึงตั้งใจเลยว่าต้องหาโอกาสเดินทางไปให้ได้ ในที่สุดเดือนกันยายนปี 2556 ผมก็ได้เดินทางไปที่เมืองฮอลสแตดและพักที่โรงแรมริมทะเลสาบ ได้พักผ่อนในเมืองนั้นอยู่ 3 วัน 2 คืน พอได้ไปที่เมืองในฝันจริงๆ ก็พบว่ามันช่างสวยกว่าภาพที่เห็นในอินเทอร์เน็ตเสียอีก ผมมีช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆที่เมืองแห่งนี้ และคิดว่าจะต้องหาโอกาสกลับไปอีกครั้งให้ได้ หากชีวิตเราตื่นมาทุกๆวันในห้องห้องเดิม เดินทางไปยังเส้นทางเดิมๆ กลับมาบ้านนั่งกินข้าวที่เดิม นอนหลับไปแล้วตื่นมาทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมอีก ผมว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับอยู่ในคุก เพียงแค่ไม่มีกรงขัง ชีวิตแบบนั้นมันขาดรสชาติของชีวิตจริงๆ หลังจากผมมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศมาหลายครั้ง ผมอยากจะเชิญชวนคนที่มีความฝันในการท่องเที่ยวว่า ในโลกนี้ยังมีอีกหลายวิวหลายสถานที่ที่รอให้เราใช้สายตาไปมองเห็นด้วยตัวเอง มีอุณหภูมิอีกหลายแบบที่รอคอยให้เราเอาผิวไปสัมผัส มีอาหารเลิศรสอีกหลายประเทศที่รอให้เราได้ไปลิ้มลอง แต่เราต้องสร้างชีวิต ต้องวางแผนชีวิตให้พร้อมสำหรับการเดินทางสู่โลกกว้าง เปลี่ยนตัวเองจากพลเมืองเป็นพลโลกให้ได้ ถ้าหากเราไม่วางแผนชีวิตให้ดี บางครั้งสถานที่ที่เราได้เดินทางไปในชีวิตอาจเป็นดังนี้ ตั้งแต่วัยเด็กเราอยู่ที่บ้านและออกไปโรงเรียน กลับบ้านไปโรงเรียน บ้านโรงเรียน บ้านโรงเรียน โตขึ้นมาหน่อยก็เป็นบ้านมหาวิทยาลัย บ้านมหาวิทยาลัย บ้านมหาวิทยาลัย พอทำงานก็เป็นบ้านที่ทำงาน บ้านที่ทำงาน บ้านที่ทำงาน พออายุมากสุขภาพไม่ดี ก็บ้านโรงพยาบาล บ้านโรงพยาบาล บ้านโรงพยาบาล สุดท้ายบ้าน วัด แล้วก็ไม่กลับไปที่บ้านอีกแล้ว ผมไม่อยากมีชีวิตเช่นนั้น ผมอยากตื่นมาแล้ววันนี้ เราได้ไปในที่ที่เราไม่เคยไป ที่ที่เราไม่เคยเห็น ผมอยากมีชีวิตแบบทำงานอยู่กับครอบครัว ได้ท่องเที่ยว กลับมาทำงานอยู่กับครอบครัวไปเที่ยวอีกแห่ง ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องมีเจ้านาย ไม่ต้องมีใครมาตีกรอบชีวิต เราออกแบบชีวิตของเราเอง อยากทำงานเมื่อไหร่ก็ทำ อยากเที่ยวเมื่อไหร่ก็เที่ยว ผมว่าชีวิตแบบนี้มันคือคำว่าอิสรภาพ เราเป็นผู้เลือกไม่ใช่ผู้ถูกเลือก ทุกครั้งที่เดินทางไปต่างประเทศ ผมไม่ต้องกังวลว่าจะสูญเสียรายได้ เพราะไม่ต้องปิดร้าน ไม่ต้องจ่ายค่าพนักงาน ทุกอย่างเป็น passive income ที่ล้วนดูแลตัวเองและทำเงินเองได้ทั้งหมด อย่างเช่นเมื่อทริปล่าสุด เดือนสิงหาคม ปี 2556 ผมไปเที่ยวยุโรปมา 10 วัน ค่าใช้จ่าย 150,000 บาท แต่ 10 วันที่ไม่อยู่เมืองไทยนั้น ผมมีรายรับเข้ามามากกว่า 300,000 บาท ใน 10 ปีที่ผ่านมาผมมีพาสปอร์ตที่ใช้เกือบทุกหน้า 3 เล่ม มีวีซ่าอเมริกา 10 ปี อังกฤษ 2 ปี มีวีซ่าเข้าออกกลุ่มประเทศ EU อีกเกือบ 10 ประเทศ ผมมีความภูมิใจที่วันนี้ผมไม่ใช่แค่พลตำบล พลอำเภอ หรือพลเมือง แต่ผมเป็นพลโลก ความฝันในปี 2014 ผมอยากเดินทางสู่ทวีปอเมริกาใต้ พร้อมกับดูฟุตบอลโลกที่บราซิล ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ดูนัดชิงชนะเลิศเหมือนปี 2010 แต่ตั้งใจว่าจะเริ่มดูตั้งแต่นัดเปิดสนามตามเชียร์บราซิลจนถึงรอบชิงไปเลย นี่คืออีกหนึ่งความฝันที่ใกล้จะเป็นความจริงในไม่ช้านี้ครับ